สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารักษา โรคผิวหนังของน้องหมานะคะ ตัวนี้นะคะมานี่มานี่ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรมาบอกก่อน หนูชื่ออะไรลูก หนูชื่อน้องถุงทองค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เนี่ย ด้านหลังเขาเนี่ยมันเกิดจากที่เขากัดกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วมันเกิดการอักเสบ ตัวนี้แข็งมากๆเลยเนี่ย แข็ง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 เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นแผงแข็งๆเนี่ย ทั้งแผ่นเลยนะคะเนี่ยทั้งหลังเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมารักษานะคะ เรามาดูว่าเราจะรักษายังไงตรงนี้แข็งหมดเลยเราต้องตัดขนตรงนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดขนนะคะ นั่งลง ถุงทองหนูนั่งลง ไปเถอะ กัดเดี๋ยวเหอะ ก็ย่องย่องอยู่นั่นน่ะ ปิดปากไว้ยังจะมาตัดกัดกันอยู่นะ ไม่ออกนะ ไม่ออก ไปไกลๆเลย เราต้องโกนตรงนี้ให้สั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทายากัน แข็งมาก เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันจะเปื่อยๆ แข็งมากเลยอะตรงเนี้ย เป็นแผ่นเลย เดี๋ยวเราตัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน โอเค นี่ค่ะ จะเปื่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องมาดู เราต้องมาตัดขนให้สั้นก่อนแล้วเราค่อยทายากันนะคะ เนี่ยเราไปตัดขนออกให้หมดก่อน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะลูกนะ โอ้แข็งมาก แข็งมากเลยลูกเอ้ย เป็นหนองเลยเนี่ย แข็งปังเลย ต้องตัดออกให้หมดนะคะ ที่ใกล้ๆอ่ะ มันเป็นแผงเลยตอนเนี้ย เป็นเวิ้งแบบทั้งเวิ้งแบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นแผลแบบนี้นะคะ ตอนแรกเข้าใจว่า คือเขากัดกันบ่อย คู่นี้กับคู่นี้นะคะ กับแม่เขาเนี่ยเขากัดกันบ่อยมากเลย แล้วก็เข้าใจว่าโอ๊ยสงสัยน้ำลายเฉยๆ ก็เห็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นหนอง ไม่คิดว่าจะเป็นแบบหนองแล้วก็มันติดบนขนน่ะ มันก็เลยเป็นแผล เป็นเกล็ดๆแล้วค่อยๆตัดแล้วค่อยใส่ยา ที่นี่เวลาเรารักษาหมานะคะ เราจะไม่ รักษายาปฏิชีวนะนะคะ เราจะใช้ น้ำเอนไซม์ในการดูแลหมานะคะ เรามี ยาวิเศษของเราอยู่นะคะ ในการดูแล เดี๋ยวเราแข็งมากเนี่ย แข็งมากๆเลยเนี่ย สงสารมากเลยเนี่ย แข็งมากเลยขนน่ะ เกาะกันเป็นก้อนเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ต้องค่อยทำนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนั่งลง ของมีเจ็บขา นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงนะ โอเค ต้องค่อยๆเฉือน เพราะว่าค่อยๆตัด ค่อยๆเล็ม เพราะว่า เดี๋ยวจะโดนหนังเขานะคะ เดี๋ยวหนังจะเปิดเนี่ย เป็นรอยหนังเห็นไหมคะ เนี่ยบริเวณเนี้ย หนังเปิดแล้ว ต้องเอาแข็งๆออกให้ได้ก่อน สกิด โอ้ยตายแล้วน่าสงสาร เหมือนกาวเลย ติด แข็งมาก ทนเอานะคะ เดี๋ยวยายใส่ยาให้นะ ทนเอานะลูกนะ อันนี้ดึกแล้วนะคะ อันนี้5 ทุ่มกว่าแล้ว จะเที่ยงคืนละ สงสารเนาะ สงสาร โดนตาตีด้วยวันนี้กัดกันใช่ไหม คุณตาบอกว่า ตาตีหนูเหรอลูก ตาตีถุงเงินเหรอ ตาตีถุงทองเหรอ ตาตีถุงทองใช่ไหม หนูไปกัดป้าติมอ่ะ หนูกัดป้าติมอ่ะ ตาตีเลย โอ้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ เดี๋ยวยายทำเบาๆนะคะ โอ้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  ไม่เจ็บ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 นั่ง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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
คางกุบอกมาก่อนช่องนี้อีก ซึ่งช่องนี้เนี่ย นี้ไม่มีลุงอยู่ในคลิปวิดีโอก็อาจจะทำให้ยอดน้อยลงด้วย อีกอย่างหนึ่งเลยยูทูบเบอร์ที่นั่นก็เริ่มจะมีหน้าใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มจะมีหน้าใหม่ขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมการที่ FC จะเลือกที่จะไปดูช่องนั้นช่องนี้ การที่จะมีลุงอยู่ในช่องก็อาจจะทำให้ FC ไปเกาะกลุ่มกันอยู่ช่องนั้นมากกว่าช่องที่ไม่มีลุงอยู่ในเนื้อหานะครับผมซึ่งทั้งหมดนะครับผมก็มองว่าปัญหาเนี่ยครับซึ่งรวบรวมมาแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันเกิดจากหนึ่งเลยยูทูบเบอร์เยอะนะครับเยอะแล้วทีนี้การที่ลุงนี่จะต้องไปอยู่ในช่องนั้นช่องนี้อยู่ในช่องนั้นช่องนี้มันก็อาจจะทำให้ความเป็นส่วนตัวของลุงเนี่ยลำบากการใช้ชีวิตของลุงเนี่ยลำบากนะครับผมและที่สำคัญเลยการแย่งยอดวิวนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ยูทูบเบอร์บางคนที่เขารายได้เยอะๆหรือว่ารายได้มัน
อาทิ
หมอรักษาอยู่
เธอดูเลยด้านหลังเนี่ย
เป็นไง
เธอไปตีมันได้ไงเธอไม่สงสารมันเลยแข็งมากเลยเธอจับดูสิ เนี่ย
เดี๋ยว
เธออย่าไปตีมันอีกนะสงสารมัน
ผิวหนังมันเสียป่ะเนี่ย
เป็นแผลเลยเนี่ยเป็นแผ
แค่
งเลย ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร
มันเป็นก่อนแล้วมันเป็นเชื้อราอะไรนี้
ก็เหมือนชราเนี่ยก็แตกเลาะออก
ไม่ใช่น้ำหมักทามันเลยเนี่ย
คือ ก็รู้แล้วเดี๋ยวต้องใช้น้ำหมักทานั่นแหละแต่ว่า ต้องตัดขนก่อนไงฉันเคยทายรอบหนึ่งแล้วฉันเอาแบบผสมน้ำผึ้งใส่ไม่รู้มันเหนียวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปใส่น้ำผึ้งได้ไง
ก็รู้แล้วไอ้ตัวที่หวานๆไงเอาใส่ให้มันเป็นรอบหนึ่งมันก็เลยแข็งอ่ะจำได้ว่าเพราะฉันใส่ตัวน้ำผสมน้ำผึ้งหรือเปล่ามันแข็งมันเลยเกาะขนไง
แค่อย่างแข็งแข็งเป็นก้อน
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย มันก็เลยเป็นก้อนปุ๊บมันก็เลยทำให้ตรงนี้มันอักเสบเราไม่แน่ใจ
มันเจ็บหรือเปล่าล่ะ
มันก็เจ็บอยู่แหละ แต่ตอนนั้นฉันเห็นมันปิดๆฉันก็เลยเอ๊ะนึกว่ามันเป็นแผลฉันก็เลยใส่
ทำไม อะไรยังไม่ทำมันนะ
ฮะ
ทำไมยังไม่ทำมันอ่ะ มัดปากไว้แบบยังไม่ทำ
ใช่ไม่งั้นมันจะไม่ยอมไม่ทำฉันมัดปากปันไว้เดี๋ยวมัน กระโจนใส่กันอีก ก็เลยต้อง
มันก็เลยยอมช้ำเฉยๆ
ใส่ใส่ให้มันก่อน
เจ็บไปล่ะ
ใคร
มันอ่ะ
ไอ้ปันเหลือ
เนี่ยจับมันก็ไม่เจ็บอะไรนะ
มันก็ไม่เจ็บแต่ว่าฉันอาจจะเป็นเพราะว่าวันนั้นน่ะฉันเทตัวน้ำหมักอะฉันนึกว่ามันเป็นแผล
อาจจะเป็นนั่นแหละมันกระด้างเขาเทไปหรอก มันจะไปอาบน้ำเอาให้มันออกก่อน
มันอาบไม่ได้เพราะฉันเพิ่งใส่ยา กัดกันเห็นไหมเนี่ยได้แผลเนี่ยหนูเห็นไหมเห็นไหม ที่ถุงท้องได้แผลเลย เป็นเพราะยายเปล่าวะ เป็นเพราะยายเอาน้ำหมักผสมน้ำผึ้งใส่ให้หนูหรือเปล่ามันเลยแข็งลูก เป็นเพราะยายยายก็ขอโทษแล้วกัน แข็งปังเลยอ่ะ สงสาร
ยิ่งยูทูบเบอร์เยอะมันก็แย่งยอดวิวกัน เมื่อก่อนมันไม่สนใจหรอกว่าช่องไหนจะมียอดวิวน้อยมีวิวมากมันไม่ได้สนใจหรอกมันเปิดแล้วก็อยากจะได้มากกว่าด้วยซ้ำไป
ง่วงแล้วเหรอ ทนเอาเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเป็นเลือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูขอดูกันสิเดี๋ยวมันมีจะถ่ายรูปต่อเนี่ย
มันไม่ได้สนใจ
เนี่ย เลาะออกได้ประมาณนี้นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง ยายก็เหนื่อยเลยนะเนี่ยโอ้ยรู้แล้วแหละ นั่งลงก่อนสิ เออ แล้วจะตัดได้ไหมล่ะแบบเนี้ย เห็นไหมโดนติมโดนปันแล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนปันกัดนะ ลุกขึ้นนั่งเฮ้ยอย่าเพิ่งนอนมันยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เอ้ย อดทนเอา ยายก็เหนื่อยแล้วนะ ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยเนี่ยมันแข็งมาก จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ นั่งลงสิลูก นี่นะคะ เนี่ยเสร็จนั้นก็จะเป็นเนี่ยแดงหมดเลยนั่งลงก่อนนั่งลง โอ้ยขนเต็มยายเลยเนี่ย นั่งลงเนี่ยไม่จะตีเลยนะ อย่าดิ้น มันเสียเวลาเข้าใจไหม เดี๋ยวก็โดนหลัง ต้องแกะเป็นแผ่นแบบนี้ออกเลยนะคะมันแข็งมาก ต้องแกะเป็นแผ่นๆแล้วค่อยๆตัด ตัดแรงไม่ได้เดี๋ยวโดนหนัง แต่ที่ออกมาเป็นแดงแดงหมดเลยเนี่ยแผ่นแดงเดี๋ยวค่อยทายา ใช้เวลานานอยู่เที่ยงคืนแล้วยังไม่เสร็จเลยอ่ะ นั่งลง เธอง่วงนอนฉันก็ง่วงเหมือนกันนะถุงทอง ต้องช่วยร่วมมือกันไม่งั้นมันไม่เสร็จ เดี๋ยวจะให้เสร็จทีเดียวเลย ดึกแค่ไหนก็ต้องให้เสร็จวันนี้ใจปะ เพราะฉันต้องร่วมมือกัน เธอง่วงยายก็ง่วงเหมือนกัน ดูพ่อเธอนอนโกนตูดตูดเลยน่ะไอ้อ้วนน่ะ ดูไอ้อ้วนน่ะโกนตูดตูดเห็นไหมคะ เห็นไหมน่ะ หล่อนนอนโกนน่ะน่ะเห็นไหมคะ โกนตูดตูดเลยน่ะ พุงทุยเลยน่ะโกนเสียงดัง ไม่สนใจใครเลยนอนกันหมดแล้วค่ะเห็นไหมคะ นอนกันหมดแล้ว มีแต่เธอคนนี้แหละดูแผลนะคะ น่ะเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบเนี้ยหนังแบบเนี้ย เนี่ยจะเป็นเนื้อแดงๆแบบเนี้ย ต้องตัดออกให้หมดเลย ค่อยๆตัดออกเนี่ยจะมาถึงตรงนี้เลยนะคะเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดออกให้หมด ต้องลอกมาเป็นแผ่นเลยนะคะ ตรงนี้ลอกมาแบบนี้เป็นแผ่นเลยนะ โอ้ยรู้แล้ว อย่าเพิ่งนอนหนูนั่งสิ หนูช้านะยายทำงานช้ายายนอนดึกนะหนูก็ได้นอนดึกด้วยนะ นี่ค่ะเราลอกมาเป็นแผ่นเลยนะคะค่อยๆตัด ตัดออกมาเป็นชั้นๆน่าสงสารจังเลย เป็นเพราะวันนั้นเอาน้ำผึ้งทาแผลด้วยไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ก็เป็นแผลแดงๆเฉยๆไม่ได้เป็นหนองตอนแรกคิดว่าเป็นหนอง แต่มันเป็นเหมือนสังขตังตรงเนี้ย น่าจะเป็นจากน้ำหมักโอ้ยเดี๋ยวนะ หนูนั่งลงสิลูก เนี่ยแบบนี้นะคะเราก็ลอกออกอย่างเงี้ยค่อยๆทำทีละชั้น แผลแห้งหมดแล้ว อดทนอดทน ยายก็อดทนยายก็ง่วง หนูก็ง่วง ต้องดึงโอ้ยโอ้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  ค่อยๆดึงทีละชั้นทีละชั้นเดี๋ยวก็หมดค่ะ อดทนอดทน โอ้ยเป็นเพราะยายหรือเปล่านะ ยายขอโทษนะ นี่ลอกมาเป็นแผ่นแบบนี้ รู้แล้วรู้แล้วค่ะรู้แล้วรู้แล้ว เบาเบา เบาอยู่เบาอยู่ ไม่ให้เจ็บหรอกนะ เบาอยู่เบาอยู่ นี่นะคะ
ช่องปากเป็ดอยู่ไหมคะ กับบ่ทันได้ไปเด้อค่ะพี่น้อง ได้ไปไป บ่ทันได้ไปบ่ทันได้ไป แต่ก็สิเตรียมตัวกระเด็นเด้อค่ะเด้อ แต่ข่อยบอกไว้อยู่ว่า
เออเดี๋ยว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 
แอนนิชา Channel น่ะอย่าสิไปไล่มันออกเด้อ
ตอนนี้ดูนาฬิกาก็ตี 2แล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ทำยากจริงๆเลย ตั้งแต่5 ทุ่มกว่า ทำแต่5 ทุ่มครึ่งนะคะเนี่ย ตอนนี้ตี 2แล้วค่ะ ยังไม่เสร็จเลย ง่วงแล้ว ต้องเอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จก่อนค่อยนอนเนาะ พรุ่งนี้จะไม่มีเวลาทำ หนูแต่อย่าดิ้น ถ้าหนูดิ้นนะ ยายก็ทำช้า สรุปวันนี้ก็ตี 2 ครึ่งแล้วก็ทำให้เสร็จนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำตัวนี้ต่อ อันนี้ก็คือ น้ำหมักที่เราจะทานะคะ เป็นเอนไซม์ ก็จะแสบนิดนึง แสบนิดนึงนะคะ แต่เขาจะหายไว ทาไปเลย ตัวนี้เป็นน้ำหมักเป็นเอนไซม์ที่จะช่วยให้แผลเขาหายไวขึ้นนะคะ อันนี้ไม่มีน้ำผึ้ง คราวที่แล้วมีน้ำผึ้งเป็นสังกะตังไปเลย เราก็ทาลงไปเลยนะคะ แสบนิดนึงนะลูก ถุงทองแสบไหม ถุงทองแสบใช่ไหม แสบใช่ไหม พรุ่งนี้หายนะลูกเนาะ พรุ่งนี้ก็แห้งแล้วของหนูเนาะ ห้ามกัดกันอีกนะ กัดรอบนี้หนูเป็นแผลเวอะหวะเลยนะ เพราะหนูไม่มีขนแล้วนะ ห้ามไปเกเรกัดเขาเข้าใจไหม โอเค เรียบร้อยละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ทายาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็ เสร็จละ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ แผลน้อง เดี๋ยวก็จะหาย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย